สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็จะพามานี่ครับ ทางครับ อุปกรณ์หากินครับ พามาขุดปูครับ มากับแม่ครับสองคน เอาไปทำน้ำปูหน่อยเนาะ ดินแข็งแข็งพี่น้อง วันนี้
ขุดรูหาย
ขุดรูหาย <laughs> ขุดไม่เป็นผม ขุดไม่เป็น หาเป็นแต่หนูกับปลา ดูแม่ผมขุดครับ นี่รูมันจะเป็นอย่างงี้พี่น้อง นี่นี่นี่
เดี๋ยวจะคิดตัวนี่
รูแบนๆ ไม่น้อย เราดูผลงานกันครับ เขาบอกทางนี้ปูหลายครับ แล้วก็ไม่ลึกด้วย เลยลองมาขุดดูกับแม่สองคนเนาะ แล้วก็ได้ไปแล้วครับ สามตัว
รูหาย
ลองขุดดูก่อนว่ามีไหม ได้ไปแล้วสามตัวพี่น้อง ตัวน้อย ใหญ่
ไม่ใหญ่ มีแต่รูน้อยๆ รูหายเลย
เจอไหม
หายไปทางไหน หารูไม่เจอ
เจอ ถึงแล้วพี่น้อง รอแป๊บหนึ่งเด้อ ให้ดูครับ ปู ปู
โอ้ สภาพดีนะ อันนี้เชิงลึก
ไม่เชิงลึก ปกติขุดแค่นิดเดียวนะพี่น้องดู ไม่ลึกมากครับนี่ นิดเดียวก็เจอแล้วครับ แต่นี่เชิงลึก ถึงยัง
โอ้ยนั่น
เอ้ย
ว่าแล้วไม่ได้สภาพดี
กำโดนตัวเลยครับ
ยังไม่ยอมออกเลย มันเหนียว
ไหน
เละหมด
ก็ได้สีเละวะนะโอ้
ดู พร้อมทอด
ปอกเปลือกให้พร้อม
ฟ้า
คุณตั้งนาน
มันไม่เจอจักทีไงหารูไม่เจอจักทีไปโดนมัน
โอ้คุณตั้งนานพร้อมทอดเลยไง ผมขออนุญาตขุดต่อนะครับ
อีกอันหนึ่งก็อยู่ไหนติดๆ
ผมจะขุดลูกนี้พี่น้อง ลูกนี้แหละลองดูครับ ลองลุ้นกันนะพี่น้อง ได้แล้วขุดปุ๊บได้ปั๊บ เติมได้แล้วครับ
พร้อมทอด พร้อมทอดเยอะเลย
เติมได้แล้วเนาะ หาอีกจักหน่อยครับพอได้ทำน้ำปู ไว้กิน เนาะน้ำปูได้อร่อยเดี๋ยวพี่น้องเนาะ ใครเคยกินก็ คอมเมนต์มาหน่อยครับว่าอร่อยไหม เผื่อคนอื่นยังไม่รู้เนาะ อร่อยกว่าน้ำปลาอีกน้ำปู ครับหาต่อครับรูยังหลายครับแต่ผมขุดไปรูชอบหายครับ เริ่มหารูปู ได้ตัวนี้ครับ
น้อย
ปูน้อยปูน้อย มีคนมาขุดคือกันนะพี่น้องเมื่อกี้นี่ เขามาใส่มาทางนี้นะเขามาหาปูกันนะ ปูฝั่งนี้มันหลายครับ แต่ว่า ดินมันก็เชิงแข็งๆหน่อย เนาะตอนนี้
มันแห้งนานแล้ว
แกมาขุดปูกันครับเอาไปดักหนูหรือเปล่า แกมาขุดแป๊บเดียวเองเมื่อกี้นี่ สงสัยเอาขุดไปดักหนูหรือเปล่า เหยื่อปูเผากับปูสด เนาะ ปูเผาอะ หนูอะกินดีกันปูสดหนูกินดีกว่าอีก แต่ว่ามดจะขึ้นครับ ปูสดมดชอบขึ้นเวลาดักหนู
กินก็ดี
แต่คนกินปูอร่อยกว่าครับ <laughs> นี่ตัวหนึ่ง
น้อยน้อย
เดี๋ยวผมไปขุดต่อครับจะได้หลายๆครับ
น้อย
ให้ดูวิ่งนี่พี่น้องแม่ผมตกใจครับ เขามาขุดตอนที่ดินยังเปียกๆใหม่ๆยังไม่แห้งเท่านี้เนาะ ดูรอยขุดอะ โอ้เต็มเลยจนไม่มีที่ขุดเลย ตรงนี้เนาะ
เรามาคิดกันแห้งแล้ว
โอ้ แต่ปูหลายอยู่จะมีปูอยู่
หลายอยู่แต่เป็นแข็งแข็ง
เหมือนดินนิ่มกว่าฝั่งโน้นนะ มันจะเป็นรูๆตามไปเลยพี่
ก็ขุดอันใหญ่ไปแล้ว แล้วขุดอันน้อย ขุดอันใหญ่นี้มืด
รูไปทางนู้น แกมาขุดปูแล้วแกมาทำอะไร ถึงยัง ถึงไอ้นี่
ใกล้ถึงแล้ว
มันจะเป็นกระเบ้าไงเป็นปู กลมๆข้างในนะ แต่ฝั่งนี้กบก็หลายพี่น้อง มันมาตักเบ็ดได้แหละจะมาหาสองเขียดก็วิ่งหนีแล้ว ทางนี้แหละ เนาะ ได้กบไปหลายตัวอยู่ ลึกกันนี่ นี่
ไม่อยากออกนะ
ตัวใหญ่ๆครับ ปูดา ปูนาขาเก เก็บกันครับพี่น้อง พี่น้อง ในนามีนี่ครับ ผักอะไรนี่แม่
บุ้ง
ผักบุ้ง
ดอกผักบุ้งพ่อชอบ ไปต้มจิ้มกับปลาป่น
แซ่บครับมาขุดปูแล้วก็ได้ผักบุ้ง ไปกินด้วยกับบ้านครับ
ดอกมันกำลังออก งอก
นี่ครับบรรยากาศบ้านๆเนาะ หากินตามไร่ตามนาเนาะพี่น้อง เก็บผักบุ้งขุดปูหาหนูหา
ดอกผักบุ้ง
ปูหาปลาอย่างเงี้ยเนาะ
กำลังออกดอกเต็มเลย คนเขาไปกินกับอันนั้น ปลาบอง
น้ำพริกปลาบองปลาป่นเนาะพี่น้องแซ่บๆเลยนี่
แบบบ้านๆหากินแบบบ้านๆ
ดอกผักบุ้งก็นา นะครับผมจะไปดักหนูต่อด้วยครับ ดูผลงานปูพี่น้อง โอ้ขุดไปตายหมด โดนกระดองตายหมดเลย โอ้
แม่ปูได้พักก็แล้วเวลาละ
ได้เลยเวลาหนึ่งแล้วพี่น้อง ได้ละ อาหารค่ำตอนเย็น ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจและฝากกดกระดิ่ง นะได้ติดตามจะได้แจ้งเตือนตลอดเวลาเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เนี่ย รูใหญ่